แล้วทำไมแกถึงไม่เปลี่ยนเกาะวะ ไปอ่ะ โอ้
รอเลยล้างหม้อรอเลย
รู้สึกได้
ไอ horizon กอดแตกไปแล้วมั้ง
อืม เอออยากได้พรีเมียร์โปรเบต้าจังเลย อะไรนะ
ฉันล่อมันได้อยู่ไปโกะสบายสบาย
โอ้เดี๋ยว
เชี่ยลิฟต์แม่ง
ดาว
ว่าไงเพื่อน
วอลตบเบชาดาวโตเบชา โอ้โห
โอ้ยเช็คที่ใหม่นี่หว่า
ไอ้เรื่องบาลอนมันโหดจังวะ
<laughs> อุ้ย fail เอ้ย fail อ๋อไปกดจังต้องขัดใจแน่เลยว่ะเขาทำ super glide ต่อหน้า master แล้วเขาก็ fail ทั้งสองรอบ
เออ ไปกด report ดิ
โอ้โห สุดโหด มีคนมาอีกนะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว The best in the area.
เยอะนะไปโกฉันบอกก่อนนะ อีกตีหนึ่งมั้ง โอ้ อันหนึ่งนะ โอ้อีกตีหนึ่งมาอีกเหรอแต่ไม่เป็นไร ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราปัญหาอยู่ที่มันจะรับมือกับเรายังไง <laughs> ก่อนจะสร้างโจทย์ให้มัน ก็ให้มันสร้างโจทย์เราก่อนยังไงล่ะ ขอบใจนะที่นายบูทให้ฉันน่ะแต่หลังไม่ต้องหรอก อะไรวะเนี่ย ไม่กดจังฉันจะเก็บศพแต่ว่าศพอยู่ไหนวะ อาเจ๊ นิดเดียวนิดเดียวเจ็บนิดเดียว
ว่าอะไรล่ะ
My bad my bad my bad my bad relax my bad relax.
ถ้าเขาเห็นตัวเวททองแล้ว เขาอยากเล่นเลยปะ
No มันทำไม่ติดนี่ ติดเฉยไอ้ เขาขอไปดูก็
จะไม่ไปได้ไหม คำว่าดูของมึงมันไม่ใช่ดู แป๊ก
เหลือนัดสุดท้ายแล้วไอ้ horizon
ชุบน็อกทองด้วย
ไปเดสไลท์วะ
มันลงไปหาป้าหมดเลย
สบายสบายเขาขึ้นมาแล้ว อยากลงก็ลงเลย มานะแต่เขาสกัดให้คน
Yes I know I know
ที่จะขึ้นข้างบน ล่วงไปหนึ่ง
เออไปไปไปเรียกหน่อยนะไปไป ฆ่ามันเลยดิ
ล้มตัวเข้าไปในรูอะ ระวังโดนระเบิดด้วย
เป๊ะหยิบเกาะนี่เกาะม่วงเป๊ะ พี่ยิงให้
ตอนรีบพอหนีก่อนนะไอ้เชี่ยแม่งไอ้ตัวลมแม่งเบียดอยู่นั่นแหละ กลับมาละ นี่มันคนละตี้นะเนี่ยไอ้ตัวนั้นสองตัวยังหายไปละ ก็ทองโดน อีกตี้หนึ่งนะเป็นคนยิงด้วย ตกยาแล้ว ไหวไหมเธอเขาให้ได้นะเขา เดี๋ยวไปทำซ้ำให้ เก็บได้เลย เขาไม่มีลิฟต์ขึ้นไปว่ะเธอ
เราชีวิตกว่าเฮียเอ้ย
โอ้เธอเขาก็จะตายว่ะโทษที
ฉันกำลังจะตายไปกับคำว่ารัก
เชี่ยไอ้ธนูแม่งยิงอยู่นั่นแหละ ไปละ
จากปากคนที่ไว้ใจ ที่สุด เธอเป็นมนุษย์
ไอ้นี่มันยิงไม่หยุดเลยวะฝากไว้แล้วกันนะเขาล่อสุดชีวิตแล้ว
ก็ได้ มอง เป็นอะไร
เฮ้ยมันมีบอลว่ะสวย ขอเวลา10 วิเดี๋ยวลงไปเล่นด้วย
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
โอเค my time my time my time ไปโกจัง
กลับ ไปหาเขาและบอ
my time
กว่าเรารักกันจำได้ไหม
โอ้ไอ้เชี่ย
กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กูร้องผสมมั่วหมดแล้ว มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ ไอ้หนุ่ม เออ
เราจะได้รู้แล้วแหละ อุ้ยเอาว่ะ 1v1 ว่ะอุ้ย เฮ้ย 1v1 ว่ะ 1v1 ว่ะโอ้ยเอาไปเลยเอาเลย 1v1 ว่ะ
ไปไหนครับ
เอ้ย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 นี
โอ้โหโอ้โห
่
เฮ้ย
อุ้ย เย
ไป
้
ยังไง